ใบ้ให้ว่าอันเนี้ย confirm งาน SNEC ที่จีนด้วยครับ แบตเตอรี่มาเต็มจริงๆ ไมโครอินเวอร์เตอร์โอ้โห ขนกันมาไม่รู้กี่ยี่ห้อต่อยี่ห้อเลยครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินอีกแล้วครับ ก็ Comsys_Solar จะพาทุกท่านไปพบกับงานโซล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ คืองาน Intersolar ที่มิวนิกเยอรมนี เดี๋ยวงานนี้จะมีนวัตกรรมอะไรจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ มาถึงกันแล้วครับที่มิวนิกประเทศเยอรมนีนะครับ งาน Intersolar งานโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ ทั้งใหญ่แล้วก็รวบรวมเทคโนโลยีล่าสุด เขาก็จะเปิดตัวกันที่นี่หลายๆ product เลยครับ อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าเด็ดอยู่ในงานนี้แล้วครับ นี่นะครับ จะมีทั้งหมด A1 ถึง A6 B1 ถึง B6 C1 ถึง C4 เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 16 ฮอ เจ้าใหญ่ก็มาเล่นกับทางโซล่ามากขึ้นนะครับอาลีบาบา แผงที่เป็น flex ก็มีเข้ามาเนี่ย 8 กิโลเท่านั้นเอง นี่ 6 กิโล แต่ว่ามันก็ได้แค่ 360 นะครับ นี่ครับ แผงที่ฮิตที่ยุโรปก็จะเป็นแบบ 400 400 กว่า efficiency เท่าๆกันนะครับ จะเห็นว่าแผงเล็กกว่าเดิม แล้วก็แข่งกันเรื่องดีไซน์มากขึ้นนะครับ แบตเยอะมาก มีทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์น้อย แล้วก็แบรนด์ใหญ่ๆ ก็ทำของตัวเองนะครับ นี่บางนิดเดียวเอง ออกแบบมาสวยๆ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เนี่ยครับ 550 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ EV Charger ก็จะมีหลายสีก็จะเป็นความเป็นเฟอร์นิเจอร์มากขึ้น แบตเยอะจริงๆ นี่ครับ ก็สวยงามแต่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปแล้ว มาแล้วนะครับโซลาร์เซลล์ที่แบบบางๆ เป็นกระดาษเนี่ยในงานก็มีโชว์นะครับ เนี่ยบางมาก เห็นไหมครับ ก็น้ำหนักเนี่ยแค่ 2.8 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเบามาก แล้วณตอนนี้นะครับในอุตสาหกรรมอ่ะส่วนใหญ่คือมันยังไม่ค่อยมีอะไรที่ ยึดได้ดีพอตอนเบาเนี้ยมันปลิว แต่ของเขาเนี่ยมันไม่ปลิว แล้วก็เรื่องความคงทนนะเขาทำคงทนได้มากกว่านี่ครับ อันที่กำลังฮิตก็คือมาแทนระเบียงแบบนี้ครับ คือถามว่ามันได้ไหมก็ดีกว่าปล่อยระเบียงเราว่าง ถามว่ามันได้เยอะเท่าปกติไหมไม่ได้เนี่ยเห็นไหมครับ ได้แค่ 130 นี่ครับ ก็ ตอนนี้เขาก็หนีมาเล่นอันนี้ละ เป็นกระเบื้องไปเลย กระเบื้องที่ข้างในมีโซล่าอ๋อ130 วัตต์ต่อเมตร มาโชว์เป็นบริษัทวิศวกรรม อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้น่าสนใจสวยเลย 1 ตารางเมตรเนี่ยได้ประมาณ 150 2 ตารางเมตรได้ 300 ก็ไม่ได้แย่ครับ แล้วดีไซน์สวยมาก จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน Intersolar ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จะสรุปเทคโนโลยีเทรนด์โซล่ามาให้เพื่อนๆ แบ่งออกเป็น 3 อย่างครับ อย่างแรกคือเทคโนโลยีของแผง แผงพันวัตต์ทำได้ครับ แต่ว่าเขาไม่ไปแนวนั้นกัน efficiency ครับ หรือประสิทธิภาพเนี่ยมันค่อนข้างยังไม่ขึ้นก็ 22% 23% 24%ราคาที่ได้เนี่ยจะประมาณ 22%ถ้าจะทำแผงพันวัตต์ก็คือต้องพื้นที่ใหญ่ ในยุโรปเขาฮิตกันที่ประมาณ 400 450 อย่างบ้านเราก็ฮิตกันประมาณ 500 550 600 700 มีบ้างแต่น้อยมาก เพราะเรื่องแรกคือกระแสมันเกิน เรื่องที่ 2 ก็คือความใหญ่และความหนักของมันเนี่ยคือติดตั้งก็ยากสรุปได้เลยว่าแผง 400 450 ไม่ใช่แผงรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ๆก็มาเพียบ เรื่องต่อไปหลายๆ คนรอแผงบางๆ เริ่มต้นจากนักวิจัยของออสเตรเลียมาถึงล่าสุดคือของจีนที่ออกมาทั้งบางทั้งเบา แต่ว่าอย่างแรกคือราคาเนาะแต่ถ้าก้าวข้ามราคาไปได้ทำไมแต่ละคนไม่มุ่งเน้นตรงนี้ เพราะว่าเนื่องจากมันจะเป็นเรื่องของความคงทนครับ มันยากครับที่ทำให้บางๆเบาๆเหล่านั้นนะคงทนได้ ผมพูดสำหรับเทคโนโลยีปีนี้นะ ณ ตอนนี้การวิจัยยังไม่ได้ไปเทรนด์นั้น แต่เดี๋ยวอนาคตไม่แน่ครับ อาจจะมีที่มันดีกว่าง่ายกว่าออกมา เท่าที่ผมเห็นในงานนี้เขาก็จะเน้นไปที่ดีไซน์ฉาบไปกับกระเบื้องเลย แต่ละดีไซน์แต่ละสีมีสีให้เลือกด้วยนะครับ แต่มาเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างยากหน่อยลองรออีกสักพักว่าจะเป็นยังไง นอกจากบางแล้วอาจจะไม่บางเท่ากระดาษ แต่ว่าเป็น flex อ่อนนุ่มสามารถโค้งเข้ากับวัสดุได้ เขาจะเน้นไปทาง mobile ไปทาง portable พวกเข้าแคมป์หรือติดที่หลังคารถเป็นเต็นท์ก็มีครับ อย่างที่ 2 จะเป็นเรื่องอินเวอร์เตอร์ครับ เทคโนโลยี string inverter ค่อนข้างนิ่งครับ มันพัฒนาแหละ แต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆเจ้าเนี่ย นอกจากบริษัทของทางโซล่าโดยตรงแล้วเนี่ย บริษัทใหญ่ๆ ก็หันมาทำอินเวอร์เตอร์กันมากขึ้น Panasonic Energizer แต่เทรนด์ที่เปลี่ยนไปเลยสำหรับปีนี้นะครับไมโครอินเวอร์เตอร์มาเยอะมากในงานเกิน 20 เจ้า มีทั้งเจ้าเล็กๆ ถูกๆ เจ้ากลางๆ หรือเจ้าที่ดูดีไฮโซเลย ยี่ห้อชั้นนำก็หันมาผลิตไมโครมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นมัน confirm แล้วครับว่าไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแน่นอน Enphase คอยไมก็มาครับ งานนี้ก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นเทคโนโลยีของอินเวอร์เตอร์